สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆวันอาทิตย์นะคะ ออกมาหาเห็ดอีกแล้วค่ะ เมื่อวานได้ผึ้งขาลายไป1ดอก แล้วก็เห็ดขอนสวยๆไปนะคะ วันนี้ มาเจอดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะว่าใช่เห็ดผึ้งเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เห็นแต่หมวกนะคะ ยังดูไม่ค่อยออกว่ามันคือเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไร เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะ วันนี้เอามีดมาด้วยค่ะ เห็นไหมเนี่ย ว้าย โอ้ โอ้ย มีดไปเฉาะโดนไอ้นี่ โดนหัวหมวก อุ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ผึ้งหวานค่ะ รุ่นนี้หมวกออกแดงๆนะคะ ขาขาวๆ นี่ สวยงาม สวยงาม นี่ โอ้ย ขาอย่างกลมอะ เห็ดชุ่มมาก ยังไม่แก่ มันเพิ่งจะบาน มาช้ากว่านี้วันหนึ่งแก่แน่ๆ โชคดีมากเลย นี่ค่ะ เราทำความสะอาดเลยนะ เห็ดชุ่มมาก จริงๆออกมาหาเห็ดขอนนะคะเนี่ย เมื่อวานติดใจค่ะ ติดใจเห็ดขอน อยากจะได้ขอน ปรากฏว่ามาเจอเห็ดผึ้งหวาน หัวแดง รุ่นนี้ ยังงามค่ะ ดอกแรกของวันนี้ คอยดูนะว่าวันนี้จะได้กี่ดอก วันนี้จะได้กินเห็ดผึ้งหวานทอดแล้ว เดี๋ยววันนี้ อาจจะทอดนะ ทอดกินเล่นเนาะ นี่ สวยงามอร่ามแท้ มีดนะคะ ดอกแรกใส่ตะกร้าเล็กแล้วกันเนาะ ดอกเดียวก็เต็มตะกร้าค่ะรุ่นนี้ นี่ เต็มตะกร้าจิ๋วพอดี มาค่ะ ตะลุยหาต่อยุงเยอะมาก เจออีกแล้ว นี่ แบบเดียวกับเมื่อกี้นะคะ เห็ดผึ้งหวาน หัวแดง นี่ ดอกนี้แก่ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ยังใช้ได้นะคะ เดี๋ยวถึงบ้านเราทำกินเลยเนาะ ยังทันอยู่นะ มาช้ากว่านี้ แก่ นะ เห็ดผึ้งเนี่ยเป็นเห็ดที่แก่เร็วที่สุดก็ว่าได้นะ เก็บมาแป๊บเดียวกลับยังไม่ทันถึงบ้านยังไม่ทันออกจากป่าเลยแก่แล้ว นี่ค่ะ ดอกที่สอง ผึ้งหวานหัวแดง Rödbrun Stensopp Rödbrun ก็คือสีแดงอิฐนะคะ สีแดงส้มแดงน้ำตาล โอ้ย ร้อนมาก ร้อนสุดๆ หิวน้ำด้วย หลังจากที่เจอไปสองดอก ก็เดินอีกนะคะ เดินไปอีกหลายจุดเลยแหละ ไม่เจอ เดี๋ยวเราจะเดินอีกแป๊บเดียวนะคะ ถ้าไม่เจอก็จะกลับละ หิวน้ำค่ะหิวน้ำ น้ำก็ไม่ได้เอามา แดดก็ร้อน ก่อนอื่นก็อัปเดตตะกร้าก่อน ยังสองดอกอยู่นะคะ เห็ดผึ้งใหญ่ๆ เจอขอน เหมือนจะแก่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะดูนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่เอาหรอก มันแก่ละ ใหญ่มาก แก่แล้วนะคะ ให้เขาอยู่ตรงนี้เป็นเชื้อ รอบหน้าค่อยมาใหม่ เขามาเร็วอะ มาไม่ทันแก่ละ เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาด ผ่าเป็นแผ่นๆ แล้วก็ทอดกินเล่นนะคะ สวยมากเห็ดวันนี้ สองดอกก็อิ่มได้ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนะคะ แล้วเราก็มาหั่นเห็ดกันเลย
Hola, mamá.
ยูนมาล้างกระทะ
Hola, señorita, mi amor, ¿cómo estás? Gracias.
ยืนแม่กำลังทอดเห็ดจะกินเห็ดทอด
Ja.
จะกินเห็ดทอดลูก
Ja.
อร่อย เห็ดไอเนี่ยเห็ดคาริวหวาน
Vänta.
อร่อยนะ ใส่เกลือกับพริกไทยนะคะ น้องหนึ่งตัว เดียวเดียว เสร็จเรียบร้อยค่ะปิดไฟ อันนี้ก็คือเห็ดทอดนะคะ เราจะไปกินเล่นๆนะเห็ดทอด เห็ดผึ้งหวานทอด มื้อแรกของปีนะ
Shit.
ฮะ อ๋อ
Kan jag byta eller?
อ๋อ
Jag kan smaka.
อ๋อ ให้ยอดูกับฟรัม
Ta en sån här bita.
Ja. Det som är vit kött, vit är ju ben, den delen är godast. Alltså fot.
Det här är väl en fot, va?
Ja, det är fot. Om ni upplever lite bitter smak, det är brända peppar.
Är det brännpeppar? Nej, men det var inte bitter. Nej.
Inte? Jag skulle ha haft i peppar efteråt.
Mm.
Aloy. Jag tycker att det är skitgott, ja.
Det är lite speciell konsistens.
Med Karl Johan, ja. อร่อยมากค่ะ เห็ดผึ้งมื้อแรกของปี มีความสุขได้กินเห็ดผึ้ง เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ กินเหมือนกินขนม <laughs> กินแทนขนมค่ะ